เอาครับผมนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ที่ตลาดสมเด็จนะครับเสาร์วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ วันนี้ นะครับเปิดคลิปนะครับมาเบิ่งราคาควายนะครับนะครับในโซนของการซื้อขายควายนะครับของคุณพ่อยังก่อนครับผม
พ่อไอ้คุยงามครับ
อ่าพ่อไอนะครับพ่อไอบ่ครับ
พ่อไอ้สลาย
พ่อไอนะครับพ่อไอควายงามนะครับวันนี้ของเพิ่นเปิดโตนะครับมาเบิ่งควายงามของเพิ่นนะครับ แม่สาวบ่พ่อ อายุประมาณจะปีแล้วพ่อ
สิบเดือนครับ
สิบเดือนนะครับลูกพ่อได้ครับพ่อนี่
ว่ากัน พญาหงส์
ลูกพญาหงส์นะครับเอาครับมีข้อมูลเพิ่นบ่มี อ่า พญาหงส์นี่ส่วนมากผสมหลอดหรือโต
รอดครับ
หลอดนะครับผมมีข้อมูลมานำอยู่นะพ่อเนาะ
ครับหลักฐานครบ
เอาครับ หลักฐานครบนะครับผมอายุประมาณ
สิบเดือน
สิบเดือนส่วนสูงเท่าไหร่พ่อวัดมา
สูงสี่อันบ่บ่ถึงสี่สิบครับ
อ่าประมาณร้อยสามสิบแปด
ครับ
อ่าร้อยสามสิบแปดนะครับแม่สาวนะครับเปิดไลน์มาได้ครับพ่อนี่
แสนสามครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับราคาห้องต่อรองกันได้นะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่อำเภ
เพื่อย่างตลาด
อย่างตลาดนะครับผมบ้านยังครับพ่อ
บ้านศึกษา
บ้านเชียงสา
ตำบลบัวบาน
ตำบลบัวบาน
อำเภอย่างตลาด
อำเภอยางตลาด
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับว่า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
แปดแปด
แปดแปด
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับพอไอนะครับย่างตลาดครับพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับแม่สาวนะครับ เอาครับประกันบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ บ่มีตำหนิหยังนะครับเพิ่นประกันนะครับ เบิ้งช่วงท้ายนะครับเอาจูงยางให้เบิ้งกันนะพ่อเป็นจังไดลักษณะการยางของเพิ่น นะครับเอา เอาดึงให้ยางจักหน่อยนะครับ เอานิสัยเชื่องดีนะครับอยู่คอกมีอีกหลายป่ะพ่อ อยู่คอกมีอีกหกตัวแล้วพี่น้องนะครับมีให้เลือกอีกอยู่คอกเพิ่นนำไปเบิ้งอยู่คอกก็ได้นะครับไปเบิ้งคลิปแล้วนะครับ มีอีกหกตัวนะครับอยู่คอกเพิ่น นะครับเอาหามีผู้มักก็ สอบถามไปเบิ้ง <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ เบิ้งนะครับพี่น้องเบิ้งหน้าตรงจักหน่อยนะครับ เอา <laughs> เอานะครับเอาไปเลี้ยงนะครับนั่นงามๆนั่น <laughs> เอาครับ หายากนะครับควายงามซุมือนี่นะครับ อนุรักษ์อีสานบ้านเฮานะครับควายงามๆนะครับ เอา นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับแม่ จะบาทเนาะครับผม
สองห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับผู้ให้แม่ครับเนี่ย
แม่ครับ
ตัวแม่นะครับสองหมื่นห้านะครับแม่นี่ ถือว่า แข้งขาดีอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมซื้อต่อเขาครับ
อ๋อนะครับสองหมื่นห้านะครับ ครับมีผู้สนใจแบ่งต่อได้ป่ะครับนี่
ได้ครับ
เอาครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าแปดห้าเฮ้ยเก้าแปดหก
เก้า เก้าแปดหก
หก หกแปดหนึ่งเก้าครับ
หกแปดหนึ่งเก้านะครับผมเอานะครับ เอาตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเอาข้ออ่องนะครับสายรุ่นน้อยนะครับสองหมื่นกว่าบาทนะครับเอา มีผู้มักไปเลี้ยงนะครับ อยากได้งัวอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับตลาดสมเด็จก็ถือว่าอ่างูอำเภอใดครับนี่
อำเภอไม้ครับ
อำเภอ
ไม้กระขันครับ
อำเภอไม้
ครับ
นะครับจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะครับอำเภอไม้กาฬสินธุ์เอ้ยชื่อนี่ผมคือบ่ค่อยคุ้นอำเภอนี่ปานใด
อำเภอไม้สาหัสขันธ์ครับ
อ๋ออำเภอสาสาขันอ๋ออำเภอสาสาขันเอาครับขอบคุณหลายๆครับผม เอาเบิ่งผูใหญ่ครับโอ้ผูใหญ่ของผู้ใดเนาะครับนี่ เอาเบิ่งผูใหญ่จักบาทเนาะครับพ่อผูใหญ่นี่ บ่เห็นเจ้าของ <laughs> เอานะครับผูใหญ่ เอาเบิ่งงามๆแล้วพี่น้องเจ้าของบ่เห็นนะครับจะถามหาเจ้าของเพิ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งงามๆอีกนะครับเห็นหลายตัวอยู่นะครับ ใครนิยมควายงามทางกาฬสินธุ์ก็ถือว่าเป็นแหล่งอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ไก่เขื่อนลำปาวนะครับมีฝูงควายใหญ่ๆ นะครับ อยู่ทางลำปาวนะครับ โอ้อันนี้จะเอาไปใส่นอกครับเนี่ย เอาครับ ถ่ายงัว โอ้ เอานะครับ เอาซื้อขายเรียบร้อย ไป ย้ายรถแล้วครับไปส่ง โอ้เบิ่งควายงามนะบัดนี้ <laughs> เอาถ่ายเด้อครับพ่อ เบิ่งควายงามนะครับ นะครับงาม
แปดสิบสองไป
โอ้แปดสิบสอง
อาจารย์นี่ยัง
เอาเบิ่งนะครับ
สองพันถึงสี่พันหนึ่ง
แปดสิบสองคือนะนะครับ
สี่หมื่นหนึ่ง
<laughs> แม่เนี้ย
คู่นี่ละ
คู่นี่ป่ะครับแปดสิบสองพ่อ
อ่า
โอ้พ่อคือขายถึงเลย
ถึงอยู่ที่ว่าจะถึงแล้วขายอยู่ที่เนาะ
<laughs> แปดสิบสองนะครับเพิ่นว่านะครับ
อืม
โอ้แม่ท้องไว้พ่อนี่
ทอกแล้ว
ท้องแล้วนะครับลูกผูให้แม่กันนะ
กับมือ ให้กับมือ
ส่งกับมือ
อ่า
<laughs> ผูป่ะครับนั่นลูก
ลูกผัวลูกผัว
ลูกผูนะครับเอาแปดหมื่นสองแม่ลูกนะครับ
ตัวนี้สี่หมื่นตัวนึงสี่สิบสองน้องกี่บดถึงอยู่
<laughs> นี่เบอร์โทรป่ะกับพ่อ
นี่อยู่ครับ
เบอร์ใดก่อนคุณพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าครับเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเอา
ครับเจ็ดสามตัว
ครับขอบคุณหลายครับพ่อ เบิ้งครับเพิ่งกำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับ โอ้ควายผูกอะมีนะครับ ตลาดมาซาตลาดกสิไหวครับทายตังงัวก็ต้องขออภัยแฟนครับนะผู้อยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ เอาของผู้ใดเนาะครับอยู่ทางด่านกลางเดินนี่ นะครับหลายตัวอยู่บ่เห็นเจ้าของ ทางไหนเดี๋ยวเขาไปล่ะครับนี่ ควายงาม บ่มีเจ้าของบ่ครับเด้อกลุ่มนี่ ไหนล่ะเจ้าของควาย บ่เห็นนะครับ โอ้อยากถามให้อยู่พี่น้องแต่ว่าผม ถามหาเจ้าของเพิ่นบ่เห็นนะครับ เอาก็สิพยายาม ถามหากันว่าพอก็ต้องขออภัยนะครับเบิ่งงามๆกันไป นะครับผู้ ได้ไปเลี้ยง เห็นกล้วยงามแม่กับลูกเท่าไรล่ะครับพ่อแม่กับลูก ไปล่ะ โอ้ งามแต่แม่ลูก ห้องไรไปได้ล่ะพ่อเนี่ย บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับแม่ลูก เบิ่ง เอาบัดนี้ ราคาประหยัดเลยพาเบิ่ง <laughs> โอ้จักบาทละครับพ่อเนี่ย
ครับ
จัก
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้านะครับเอจับราคาประหยัดจักปีแล้วเนี่ยถึงปีไป
สามหมื่นห้าครับ บอครับ
บ่ทันถึงปีเนาะ
หกเจ็ดเดือนนี่แหละ
อ๋อ
ครับผมออก
อันนี้ลูกลูกพ่อบ้านๆนี่เนาะ
ครับ
เอาครับ สามสิบเท่าไรก็พ่อ
สามห้า
สามหมื่นห้านะครับประมาณถึงปีนะครับ เอาครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า
ครับตำบลเสาขี้อำเภอหนองคำครับ
นะครับผม อ่าอยู่หลองค่ำเนาะอ้าวควายงามทางหลองค่ำอยู่ขวากมีอีกหลายป่ะพ่อ
นี่ครับมีทั้งงัวนะครับงัวกับมี
อ๋ออยู่ อยู่ขวากมีทั้งงัวทั้งควายเนาะ
ครับมีทั้งกล้วยดอน
นะครับ ควายดอนก็มี
อ่ากล้วยดอน
นะครับจักตัวพ่อ
เอ่อมีอยู่สามสี่ตัวครับ
สามสี่ตัวควายดอนนะครับอ้าวผู้ใดมักแม่สาว นะครับสามหมื่นกว่าบาทราคาห้องนะครับต่อรองกันได้นะครับผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ขอให้นะพ่อเนาะ นะครับสอบถามมาได้มีรถไปส่งว่าพ่อคันอยากได้
ครับ
มีรถไปส่งในน้ำนะครับอยากได้ควายดอนอยู่ขวากเพิ่นก็มีไปเรียกไปเบิ้งได้นะครับ
งัวกับมี
งัวก็มี นะครับงัวจักตัวเลยพ่ออยู่ขวาก
งัวสิบกว่าตัวเกือบเก้าหมดละ
สิบโอ้สิบกว่าตัวเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
ไหนก่อน
งัวอยู่ขวากเป็นสายพันธุ์ใด
กะ
กระทบบาซิน
ครับมีหอดแองกัดแบงกัดครับ
บามันแองกัดแบงกัดก็มีนะครับโอ้หลายนะครับทั้ง
ครับเต้าเล่มี แม่พันธุ์
บ้านยังก็พ่อลองคำ
เอ่ออยู่โน้นเสียว
อยู่บ้านโน้นเสียว
โน้นเสียวตำบลเสากี้
ตำบลสามัคคีอำเภอลองคำนะครับผมเอา นะครับตามเบอร์โทรที่ขอให้ก็สอบถามเขาไปเบิ้งนะครับอ่าไม่พูดอยากได้ เอานะครับ ผู้ใดหา งัวผูใหญ่ไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับมาพอแล้วนะครับสอบถามกันมาหลายนะครับอันนี้เป็นงานไปนี่
เรียบร้อยครับ เป็นงานแล้วงัวแขวหกครับงัว
เอาครับ ลูกออกจากชุดแล้ว
ห่วยคันว่าลูกบ่ก็สิหลายอยู่แหละ
แขวคู่เนาะ
ลูก แขวหกครับ
แขวหกแล้วนะครับอายุประมาณจักปี
อายุสี่ปีครับ
สี่ปีเนาะแขวหกเนี่ยสี่ปีนะครับ
ได้แขวหกแล้วงัวนี่
เอาครับลักษณะการผสมเพิ่นเป็นจังไดนิสัยใจข้อ
เครื่อง บ่มีปัญหาครับหู้
บ่มีปัญหาเนาะฮู้
เชื่องงัวตัวนี้
นะครับเอาครับส่วนสูงก็ ร้อยหกสิบห้าบวกอยู่เนาะ
ครับ
ร้อยหกสิบห้าบวกมองห้องหลายไปได้ครับห้องมาเนี่ย
ห้องหกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดนะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับผสมได้แล้วเนาะ
ต่อรองกันได้
นะครับผสมได้แล้วนะครับ
หูเชื่องครอบงัวบ่มีปัญหา
อันนี้ สายใดก็สายพอเพิ่น
เพราะเพิ่นนี่บ่มั่นใจคือกันเลยครับแต่ว่า จะเป็นซ้ายบอย
อ๋อนะครับสายใหญ่นะครับบามันนะครับบ้านเฮาเอิ้นลูกผสมบราห์มันเนาะนะครับลูกผสมบราห์มันนะครับเอาครับเบิ้งนะครับหางยาวเป็นพวกไข่เสมอกันดีนะครับไข่เสมอกันดีนะครับไข่ย่อนลงเต็มที่ถือว่าเป็นพอพันธุ์ที่อายุการผสมนะครับถือว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วเนาะ
ครับผม
เอาครับเบอร์โทรเบอร์ได้ครับไอ้
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามแปดหก
สามแปดหก
หนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับอยู่อำเภอไหนครับงัว
ผมอยู่ภูพานนี่ครับ
อยู่อำเภอภูพานเนาะ
ครับผม
นะครับเอาคันผู้อยากได้มีรถไปส่งเนาะ
ครับผม
บ่มีตำหนิประกันให้เบิดเนาะ
ผมมีจำนี้ครับ
อ่าบ่มีตำหนิประกันให้เบิดนะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าตรงเพิ่นจักหน่อยนะครับเอาเบื้องหน้าตรงจักหน่อยนะครับอ่ะเบื้องหน้านะครับเอาเบื้องชัดเจนครับพี่น้องเอาสำหรับผู้อยากได้ผู้ไปเฮ็ดพอพันธุ์พอคุ้มฝูงนะครับเอาปล่อยลงไปน้ำฝูงมีงัวสี่สิบห้าสิบตัวหาพอพันธุ์ผสมยากนะครับเอาไปคุ้มฝูงได้นะครับนิสัยดีเพิ่นว่านะครับ
นิสัยดีนิสัยดีเพิ่นเนี่ย
อ่านิสัยดีบ่ให้บ่หวงนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้
ครับผมครับ
เอาครับควายสาวตัวละสามหมื่นเก้าควายสาวหรือผสมแล้วครับพ่อนี่ตัวละสามหมื่นเก้านะครับเอาครับอันนี้บ้านในผสมจากตัวนะพ่อ
ผสมแล้วครับติดแล้ว
โอ้ติดแล้วตัวนี้ติดแล้วนะ
ครับผม
อันนี้ก็สามหมื่นเก้านะพ่อซ้ำกันเบิด
ไว้มันทำอะไรแม่
เอาเอาแม่นี่เท่าไหร่เอาบ่แยกแม่กันนะพ่อ
แม่เนี่ยมันต้องสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับ
อ่าแม่นี่สามสิบแปดนะพ่อเนาะผสมแล้วนะครับใส่บักใดแล้วพ่อพอคุ้มคุ้มตัวน้ำบ้านนี่บ่เอาครับ
ไอ้โคมน้ำมัน
ไอ้สองคู่นั่นซ้ำกันบ่ตัวคู่นั่นตัวละสามหมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ
ทำมันโต
สามหมื่นเก้านะครับเอานะครับเบอร์โทรพ่อมีบ่กันเนาะพ่อ
อยู่อะไร
จื้อบ่ได้นะครับงัวอยู่บ้านใดเออควายอยู่บ้านใดครับพ่อเนี่ย
อยู่ทั้งกลางมือนะครับ
อำเภอ
ตัวเมืองเขาเนี่ย
อำเภอเมืองย่างตลาดนี่เนาะนะครับเบิ่งนะครับผู้ใดสนใจมาเลือกเบิ่งนะครับในตลาดนะครับในห้อยบางคนเพิ่นก็บ่ได้พกโทรศัพท์ก็ต้องขออภัยนะครับเพิ่นบ่ได้พกโทรศัพท์ก็เลยไปสอบถามกันก็บ่มีเบอร์โทรให้นะครับอันนี้โอ้ควายผูนะครับเพิ่นจูงมาทุนอ๋อซื้อแล้วว่าพ่อเนี่ย <laughs> ตัวเล็กบาทละพ่อซ้ำนี่
ตัวละสี่หมื่นไป
สี่หมื่นไปนะครับเอานี่ครับผูอายุราวสองปีกว่าสามปีสามปีประมาณสามปีนะครับนี่ครับซื้อขายแล้วผลขึ้นรถนะครับเอาถือว่าบรรยากาศก็เต็มที่แล้วพี่น้องนะครับกับพ่อจีเดชจากลาพี่น้องไปนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็เบิ้งช่วงท้ายคลิปก็เบิ้งงามๆครับควายงามๆนะครับทางอำเภอนะครับสมเด็จนะครับเสาร์วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตลาดมีทุกเสาร์วันอาทิตย์เด้อครับพี่น้องมาแต่เสาร์ๆนะครับมาหางัวไปเลี้ยงมาหาควายไปเลี้ยงนะครับนี่ครับ
นั่นออกตัวมาแต่
<laughs> เต็มรถนะครับเอาขึ้นเต็มรถนะครับ เบิ่งหลายท่านถามว่าก็จะโอควายขึ้นรถจังไดนะครับเอาเบิ่งวิธีนะครับ เอาถ่ายคลิปนะครับ ถือว่าเป็น เทคนิคนะครับ เอาให้สิเอาขึ้นรถนะครับอยากตื่นเนี่ย <laughs> ไปได้พ่อ
มาเด้อติดตามเด้อ
ราคาเป็นยังไงมื้อนี้
ติดตามตลอดเนี่ย
<laughs> ครับราคาเป็นยังไงมาเบิ่งราคามื้อนี้
ก็แข็งขึ้นจักหน่อยอยู่
แข็งขึ้นจังหน่อยแม่นบ่ครับอันนี้พ่อมาซื้องอนหรือซื้อควาย
มาเบิ่งห้วย
มาเบิ่งควายนะครับได้จักตัวพ่อมื้อนี้
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เนาะพ่อ อ่าพ่อมาดูป่ะ
เดี๋ยวเราก็สิมามันเปิดนัดมาหันบ่ได้มา
อ๋อ อ๋อมาจากบ้านไหนครับของพ่อเนี่ย
อยู่ในกสิณนี่แหละ
อยู่ในกาฬสินธุ์นะครับมาหาควายไปเลี้ยงนะครับ
แม่น
อยู่บ้านมีจักตัวแล้ว
อยู่บ้านบ่มีแต่ก่อนเลี้ยงแต่งัว
อ๋อเลี้ยงแต่งัวนะครับ
เออ
เอาครับขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมาด้วยครับ เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
ติดตามอยู่ตลอด
<laughs> วันนี้คนหลายนะพ่อวันนี้ผมเบิ่งว่าคนมาซื้อถือว่าคนตื่นโตพ่อเปิดตลาดเดี๋ยวคนทยอยมาซื้อหลายนะครับ
อันนี้เขาอีสานโอ้ยลูกข้าวเหนียวต้องลูกข้าวเหนียวเออลูกข้าวเหนียวคนนั้นนั่น
ลูกข้าวเหนียวเซลอีสานครับพ่อ <laughs> เอาครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ <laughs> เอา ครับเบิ่งกันแล้วงัว เอาเรียบร้อยแล้วครับทายมาออกมาแล้วแล้วจากคุณออกมาทางนอกแล้ว
อยู่ตลาดได้เนี่ยเขาเปิดไปเลย
อ่าสารคามก็ว่าสิเปิดเร็วๆนี่แหละครับ ครับ เบิ่งนะครับกำลังจะเอาขึ้นรถนะครับ ไล่ขึ้นโอ้แม่ลูกงามๆก็มีนะครับ เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว โอ้แม่ลูกมางามแท้คู่นี่ ครับแม่ใหญ่ๆนะครับ เอา จากลาพี่น้องไปไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งคู่ ใหญ่ๆนะครับ เอา นะครับมีอย่างกับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องนะครับเฮาเป็นสื่อกลางมาตลาด นะครับ ช่วงห้างหายกสิพยายามไปให้ได้หลายตลาดที่สุดแล้วครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จากลาไปซ้ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ